โอเคครับก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะฟ้าร้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RTP Channel นะฮะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนไป ในชื่อคลิปนะติดควิกชิพเตอร์นะที่ศูนย์ ของศูนย์เนาะไปของศูนย์ราคาเจ็ดแปดพันเนาะ คือว่ากำลังจะไปนะแต่ว่าฝนแม่ง ดันตกแล้วนี่ตกมาได้ประมาณ เอ่อพักหนึ่งแล้วแหละพักใหญ่แล้ว ก็สาเหตุที่ติดนะตอนแรกอ่ะมันไม่มีเนาะเขาบอกผมถามแล้วเขาบอกว่าของขาดตั้งแต่ปีที่แล้วผมโอ้โหเซ็งเลยกว่าจะได้นี่รอนานเลยแล้วเมื่อวานนะคือผมเขาเรียกว่าอะไรอะผมทำไฟเนอะนี่ทำไฟเลี้ยวข้างๆที่ยังไม่เคยทำเลยเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูนะ ทำไฟเลี้ยวข้างๆเสร็จใช่ป่ะแล้วเกิดปัญหาคือตรงนี้น็อตเนี่ยลูกยางข้างในเนี่ยมัน มันขาดเนอะแล้วผมก็พยายามซ่อมพยายามอะไรนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะพยายามซ่อมพยายามแบบทำอ่ะแม่งทำไม่ได้นะก็เลยแบบถาม ว่าผมต้องการแบบเนี้ยกี่บาทเท่าไหร่อะไรไงสรุปว่าร้อยหนึ่งนะ อ่าแล้วก็ผมก็เลยถามว่าควิกชิปมาหรือยังครับถามเล่นๆนะสรุปว่ามาแล้ว มาแล้วแล้วรออะไรอะครับอืมก็ต้องรีบไปซื้อดิเออเดี๋ยวมันหมดก่อนนะ แล้วประเด็นมันมีอยู่ว่าอะไรรู้ไหมครับ ประเด็นมันมีอยู่ว่าผมเพิ่งล้างรถด้วยนะดูดิ เพิ่งล้างรถไปเมื่อวานสะอาดนะโอ้หมา ตัวโคตรเน่าผมเพิ่งล้างรถไปเมื่อวานเองไงเห็นปะ ใหม่เอี่ยมอ่องนะ แม่งวันนี้ ต้องเอารถไปเปียกแล้วเซ็งจริงๆเลยตลอดอยู่แล้วเมื่อวานนะ เซ็ง เดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นเลยดีกว่าฮะ
เฮ้ย บายบาย โอ้โหเสียงคอโคดัง หลังจากที่ผมรอมาค่อนข้างเนิ่นนานเนอะรอประมาณเนี่ยสี่สิบเนี่ยผมรอตั้งแต่บ่ายโมงอ่ะ โอ้โหผมแบบรอมาสี่สิบนาทีเนี่ยรอให้ฝนจะตกแต่ว่าความที่เราแบบอยากได้ไง มันไม่ไหวแล้วอ่ะเออคือมันกูไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย <laughs> ต้องการเสียตังค์ติดควิกชิพเตอร์ โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งออกเส้นนอกเนาะเพราะว่าเส้นนอกถนนมันไม่เปียก แต่ว่าถ้าฝนตกผมก็ต้องเอากล้องเก็บเนอะเพราะว่ากล้องผม เออมันมันเสียบกับขาไม้ไงพอมันเสียบกับเสียบกับไม้ใช่ป่ะมันมันมันมี กลัวว่ามันจะ กลัวว่ามันจะอะไรวะ มันจะเสียเนาะ โอเคครับก่อนที่เราจะไปดูตอนที่เราติดนะแต่ว่าผมก็จะฝากท่านผู้ชมทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะ แล้วฝนก็เริ่มเริ่มมันเริ่มซาลงแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ รถเพิ่งล้างอะเออแม่งเอ้ยโคตรสุดๆเลยมอดผมล้างมาชั่วโมงนึงอะ ขัดอย่างดีนะ เออเซ็ง โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นดีกว่านะ โอ้ยฝนตกฝนตก <laughs> ฝนตกอ่ะ ตายยังไม่ได้เก็บกล้องเลยโอ้ยอย่าเพิ่งตกครับ โอเคทุกคนผมถึงตรงนี้นะเห็นไหมบิ๊กวิ่งอยู่นี่ โอเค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 รีบไปรีบไป โอ้ขอไปหน่อยครับไม่ไหวแล้ว <laughs> กล้องกูเสียแน่นอนเลย โอ้ตาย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  เอามือบังกล้องก่อนเนอะโอเคโอเคขอไปก่อนนะผมไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างในให้ดูเนาะ เดี๋ยวถึงแล้วถึงแล้วอู้ดูดิ โอ้ ไม่ได้มานานจัดนะ โอเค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 เจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีครับ ที่จะมาติดตั้งควิกชิปอะครับ ที่จะมาติดตั้งควิกชิปอะครับ
เตอร์ สั่งไว้หรือว่าไงครับ
ใช่ครับ
ทราบราคาแล้วเนาะพี่เนาะ
เช่าเรียบร้อยแล้วครับแต่โอนได้ใช่ไหมครับ ครับผม
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ด้านในแล้วนะผมต้องพูดบอกเลยนะ นี่เป็น ซี บี อาร์ พัน เอ่อ double double R นะฮะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ ใช่แหละมั้ง สวยสวยนะตัวใหม่นะตัวพันตัวใหม่นะ โอเคแล้วพอหันมาด้านนี้นะก็จะเป็น เอ่อ RC สองหนึ่งสาม V S หรือเปล่านะ คันนี้ก็ประมาณกี่ล้านวะยี่สิบสามสิบล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้แต่สวยมากเลยอะ ไม่เคยเห็นคันจริงเลยนะ อืมเขาสวยเขาสวย นี่ครับก็จะเป็นฝั่งตูดนะออกสอง สองรูนะสอง ท่อนะ แต่ว่าผมสนใจคันนั้นมากกว่านะคันนี้เราซื้อได้ไง <laughs> แต่สวยจริงนะ สวยมากสวยมาก ส่วน Quick Shifter นี่ผมทำให้ถ่ายเนาะอดเลยอะอดถ่ายเลยอะ ไม่เป็นไรเราดูรถด้านในก็ได้นะ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมถอยให้ดู อืมโคตรสวยเนาะ รู้สึกเหมือนจะเห็นอะไรแบบแถวๆนี้แหละ โหครอบโครงมันใหญ่มากอะ นี่ โหสวยมากเลยอยากได้ว่ะ อยาก แต่อยากได้พันมากกว่านะ <laughs> โหสวยมากสวยมาก ยอมใจยอมใจ แต่คันนั้นสวยกว่านะ โอ้โคตรสวย แค่เดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมถ่ายดูอีกทีนะ เอ่อในโซนตรงนี้ก็จะเป็นของ ปียี่สิบเอ็ดนะ แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ อันเนี้ยดำๆเนี่ยโอ้โหโคตรเงาดูดิ มันถังดูเล็กๆลงนะ ถังดูเล็กลงหรือเปล่า ใช่ครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับตอนนี้ผมก็ได้เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะของผมนะ โดยที่อันนี้คือตัวเปลี่ยนเกียร์นะ ควิกชิพเตอร์ นะก็ หกพันแปดร้อย เองถือว่าถูกมากเลยเนาะ ไปละ ซี บี อาร์ พัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูควิกชิพเตอร์ที่รถที่ตัวรถกันเลยนะ จะประมาณนี้โอ้โหโคตรสวยอ่ะเท่เลยอ่ะตรงนี้ เจ็ดพัน <laughs> เชื่อเดี๋ยวเราออกไปลองนะผมอาจจะลองให้นิดหน่อยเด้อถ้าจะเต็มคลิปเป็นคลิปหน้านะ อีกคลิปสองคลิปหน้าเนี่ยค่อยมารีวิวให้ดูนะครับ เจก็เดี๋ยวเราไปลอง ตอนขับดีกว่าตอนปิดกล้องนะ เจเดี๋ยวผมใส่หมวกให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
โอเคครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมใส่หมวกเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราลองไปใช้งานดู ตกใจ โอเคเดี๋ยวเราลองไปใช้งานดูเนาะ โอเค อุ้ยทำไมรถมันสตาร์ทยากขึ้นกว่าเดิมวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปใช้งานดูนะ ส่วนแต่รีวิวเดี๋ยวผมขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ขอแค่เซิร์ฟเซิร์ฟปิดคลิปเบาๆไปก่อน ไปเลยแล้วกันไหนลองเตะขึ้นดิ เฮ้ยเตะขึ้นได้เลยอ่ะ โอ้ยเตะได้เลยดูดิ เอ๊ะเท่มากโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราลองรอบสูงเลยเนาะ ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะ เฮ้ยแต่ว่ามือผมผมมือผมยังแบบยังมีกระตุกนะทั้งทั้งที่แบบว่ามันไม่ดีเลย โอ้ อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ ยางยางยาง <laughs> ก็คือว่ามันดีมากไงเนอะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ฟังนะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรารอติดตามรับชมคลิปหน้านะสำหรับนี้ก็ขอพอขอพอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเนาะไปแล้วคลิปนี้ โอ้โหแบบมันดีอ่ะมันตดด้วยนะเวลาเราสับเกียร์ขึ้นอ่ะ โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ ไปแล้วไปแล้ว